สวัสดีครับ วันนี้พวกเราขอนำเสนอ 10 ความดีที่ทุกคนควรทำ
เพื่อให้โลกสงบสุข นั่นคือ
1. รู้จักการให้และการเสียสละ
2. คิดดี พูดดี ทำดี
3. ฝึกสำรวมกายใจให้บริสุทธิ์ 4. ขยันศึกษาหาความรู้
5. ต้องมีความมุ่งมั่นและไม่เกรงกลัวอุปสรรค
6. มีความอดทนอดกลั้นต่ออุปสรรคที่ยากลำบาก
7. ยึดมั่นในความจริง พูดจริง ทำจริง
8. มีความตั้งใจ มุ่งมั่น และตัดสินใจเด็ดเดี่ยว
9. มีความรักความปรารถนาดีให้แก่ผู้อื่น
และ 10 ต้องมีใจเป็นกลาง ไม่เอนเอียงต่อสิ่งยั่วยุ
นี่คือ 10 ความดี
จากทศบารมีของพระพุทธเจ้า
มาร่วมเรียนรู้ไปกับพวกเรา
ภูผา
ข้าวใหม่
พีพี
แตงไทย
อโป กอน
หัน
สารัต
สกาย
ชายเพชร
อู และข้าวเจ้า
ติดตามชมสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 10 เรียลิตี้ธรรมะถ่ายทอดสด ณ สถานปฏิบัติธรรม ทวีธรรม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา 18 เมษายน ถึง 18 พฤษภาคม 2567 ทาง True Vision HD 119 333 และ True ID 1 ทศวรรษแห่งความดี 10 ปีแห่งความยั่งยืน